วันนี้หลังไมค์จะพาเปลี่ยนบรรยากาศออกมานอกสถานที่กับการบุกเบื้องหลัง MV ของแชมป์ไมค์ทองคำสามวัย วัยเด็ก เด็กคนแรกของประเทศ น้องนนท์พีรสันต์ที่บอกได้เลยว่าแต่ละฉากแต่ละซีน พระเอกตัวน้อยของเรา ต่างทุ่มเทสุดๆ เพื่อให้ผลงาน MV ชิ้นแรกออกมาสู่สายตาแฟนคลับให้ดีที่สุด มาเริ่มกันที่ฉากแรกของเราถือเป็นฉากที่ใหญ่ที่สุดของ MV ตัวนี้เลยก็ว่าได้ กับฉากปั่นจักรยานของพระนางตัวน้อย ที่ต้องใช้นักแสดงร่วมฉากกว่า ยี่สิบ ชีวิต ความวุ่นวายจึงบังเกิด
ดีสวยสวยสวยไป แอบมองหน่อยแอบมองรู้สึกดี นอน
ไหวไหมคะเนี่ยนางเอกของเราต้องปั่นจักรยานให้น้องนนท์นั่ง ดูท่าทางจะหนักน่าดูเลยนะคะ แต่จะว่าไปแล้วเคมีของทั้งคู่ก็ดูเข้ากันดีมากๆเลยนะคะเนี่ย แบบนี้แฟนๆมีแอบเขินแอบฟิน แอบจิกหมอนแทนแน่นอน ก็ผ่านไปได้แล้วนะคะกับฉากแรกในวันนี้ ถือเป็นฉากที่ใหญ่และต้องใช้พลังในการแสดงมากๆ แต่ผลงานที่ออกมาก็ถือว่ายอดเยี่ยม หวังว่าจะถูกใจแฟนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ มาต่ออีกหนึ่งฉากสำคัญที่ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์ของ MV ตัวนี้ ที่พระเอกนางเอกของเราต้องเดินเข้ามาในห้องเรียน และพบกับข้อความที่เพื่อนๆเขียนแซวบนกระดาน กว่าจะผ่านไปได้เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกัน
ไม่เอาเด็กสองคนที่เขียนกระดานมาใครเขียนกระดานครับสองหนุ่ม เราพออ่านปุ๊บต้องอึ้ง ฮะ อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเหมือนไม่เหมือนไม่ได้บอกว่าจะดีใจหรือเสียใจแค่ดู คิวหนึ่งคิวสองคิวสาม
เดี๋ยวเราหลับตาให้
กล้องพร้อม
ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งฉากที่ยากต่อการแสดงอารมณ์ของสาวน้อยมากๆ กว่าจะผ่านไปได้เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกัน แหม แต่จะยากยังไง พระเอกของเราก็คอยส่งกำลังใจให้อยู่ไม่ห่างเลย น่ารักจริงๆเลยนะคะน้องนนท์ ผ่านฉากเครียดๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกแล้ว เราขอปรับอารมณ์อีกนิด มาดูฉากน่ารักน่ารักกันบ้างที่งานนี้ใครใจไม่ถึงมีละลายแน่นอน กับฉากที่พระเอกของเราได้รับบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอล และนางเอกต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิดในห้องพยาบาล งานนี้หวานจนมดขึ้นตาเลยจ้า
ออกกล้องแพนเข้าสองคนเพิ่ม โอเคโอเคโอเคกอดอก
ก็เล่นไม่ระวังไง
อืมไหนดูซิแบบส่องส่องดูอะไรเงี้ยเออวันนี้งี้จังหวะนี้จังหวะนี้กล้องจะแพนไปเจอแก๊ง
สองแป๊บเดียวนะคะ
หรือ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 อยากให้ยืน
เดี๋ยว น่าจะต้องยืนไหม
เฮ้ยไปทำอะไรมาเนี่ย อ๋อน้องตัวเล็ก ไปทำอะไรมา
เป็นอีกหนึ่งฉากที่ถ่ายทำเสร็จไวมากๆ ผ่านฉลุยไม่มีเทค แบบนี้ต้องปรบมือให้กับทั้งคู่แล้วนะคะ มาถึงฉากสำคัญของ เอ็ม วี ตัวนี้กับเรื่องราวทั้งหมดที่มีผลกระทบต่อจิตใจของพระเอกตัวน้อย จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิด แต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายนางเอกที่ตามมาขอคืนดี เรียกว่าฉากนี้มีครบทุกอารมณ์เลยล่ะจ้า แล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งฉากที่ยากที่ทำให้พระเอกของเราต้องถ่ายทำอยู่หลายรอบ พูดแล้วไม่เห็นภาพ ลองไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
นนท์
นอน
ไม่ทัน
ตะโกนเรียกมาก่อนเลย
หนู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 เดินเร็วไปหนูอย่าจ้ำ
หนูเดินเร็วไปใช่
หนูช้าๆคอตกตก
เศร้าๆอ่ะถอยไปอีกเลยถอยไปอีกเลยเออ
เศร้า
กลับบ้านด้วยนะ
กลับเองดิ
อุ้ย
นะ
โอเค เหงามาก เราต้องดีใจที่ว่าสุดท้ายแล้วเรามีเพื่อนกลับวันกลับมาเพื่อนหรือเปล่าหรือแฟนไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะไม่เหงาอีกต่อไปโอเคอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นส่งอารมณ์นะเดี๋ยวพี่จะเล่นทีละฟากนะพี่จะเล่นฝั่งของน้องเขาก่อนเนาะ
ได้ครับ
และก็จบลงไปแล้วนะคะกับการบุกหลังไมค์ของเราในวันนี้ เรียกได้ว่าเราบุกเจาะทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว ยังไงก็ขอฝาก เอ็ม วี ชิ้นแรกในชีวิตของศิลปินตัวน้อย น้องนนท์พีรสันต์แชมป์ไมค์ทองคำสามวัยวัยเด็กกับบทเพลง ขอโทษที่เฮาฮู้สึกไปแล้ว ในช่องทาง YouTube ไมค์ทองคำวันนี้หลังไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพาไปบุกหลังไมค์ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายจ้า